แน่นอนครับกลางถนนไม่ควรมีอะไรมากีดขวางหรือมีอะไรมาตั้งอยู่ครับแต่ที่นี่มีศาลนะครับ ที่บอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายเด็ดขาดถ้าไปเคลื่อนจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าลบหลู่ก็จะเบียนเป็นไปนั่นแหละ
โอ้จะมี
ห้ามเคลื่อนย้าย
ถนนตัดผ่านขนาดนี้ศาลยังตั้งอยู่ตรงนี้ได้ครับ
เอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้เลย
อืม
ตั้งชื่อว่าปู่พญาใหญ่
ทำไมถึงใช้คำว่าปู่พญาใหญ่ครับ
หมอพราหมณ์หมอหมอฤาษีฤาษีมาเข้าเข้าทรง
อืม ครับ
บางครั้งลูกหลานเขาก็ล่วงเกิน
อืม
ประเพณีข้อห้าม
ครับ
นะครับมันก็เกิดเหตุการณ์มีคนตายติดตายติดต่อกันหกศพเจ็ดศพ
วันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับเดินทางมาที่บ้านหนองกุงนะครับอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีที่นี่บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณกลางถนนนะครับแน่นอนครับกลางถนนไม่ควรมีอะไรมากีดขวางหรือมีอะไรมาตั้งอยู่ครับแต่ที่นี่มีศาลนะครับได้ชื่อว่าศาลกลางบ้านตั้งอยู่บริเวณนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าใครที่คิดจะเคลื่อนย้ายหรือนำศาลออกไปจะต้องมีอันเป็นไปทุกรายนะครับเรื่องราวของศาลกลางบ้านจะเป็นเรื่องเล่าตามที่เล่าสืบทอดกันมาหรือไม่ไปหาคำตอบกันครับ อย่างศาลกลางบ้านหรือว่า ศาลที่ตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้ครับ ทำไมอยู่ๆมาตั้งตรงนี้ได้มีเหตุผลอะไรไหมครับคุณลุง
พอผมมาก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
บอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่คนกับบ้านนี่เขาบอกว่าห้ามเคลื่อนย้าย
ห้ามเคลื่อนย้ายเด็ดขาด
ห้ามเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายไม่ได้เพราะศาลนี่ตามที่ผมรู้นะก็พร้อมกับที่ตั้งหมู่บ้านนี่แหละ
อืม โอ้โหมาพร้อมกับตอนตั้งหมู่บ้านเลย
ครับ ก็คนคนที่มาตั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนตั้งตั้งหลักบ้านเขาเรียกว่าหลักกลางบ้านนะ
หลักกลางบ้าน
เป็นหลักไม้ไม้แข็งแข็งไม้แก่นนะ
แล้วที่บอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายเด็ดขาดถ้าไปเคลื่อนจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เขาบอกว่าถ้าลบหลู่ก็จะเบียนเป็นไปนั่นแหละ
โอ้จะมี
ห้ามเคลื่อนย้ายอะไรประมาณนี้
อืม
แม้จะเป็นเวลาใกล้พลบค่ำแต่สิ่งแรกที่พวกเราจำเป็นต้องทำตามคำแนะนำของชาวบ้าน นั่นก็คือการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน หรือเสาหลักบ้าน หมุดหมายที่รายการเรื่องนี้ต้องรู้เดินทางมาวันนี้นั่นเองครับ
ตรงนี้ครับที่มีศาลตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้มีชื่อเรียกไหมครับ
ศาลนี่เป็นศาลหลักบ้าน
อืมครับ
หลักบ้านเขาเรียกว่าหลักเขต หลักเขตของหมู่บ้าน
อืม ก็คือก่อนที่จะมีการตั้งหมู่บ้านอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ต้องมีการมีหลักบ้านก่อน
ครับแต่ก่อนเป็นหลักไม้
อืมเป็นไม้แต่น่าแปลกตรงที่ตรงนี้ครับเป็นถนนซึ่งโดยปกติโดยปกติแล้วนั้นไม่ควรมีอะไรมาอยู่ตรงนี้ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าพูดในแง่ของความปลอดภัยแต่ทำไมถนนตัดผ่านขนาดนี้ศาลยังตั้งอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ครับ เอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้เลยมีคนมากล่าว
อืม
จะยกออกจะเอาออกจากถนน
อืม ครับ
เกิดอุบัติเหตุทันทีเลย
แค่
คนนั้น
อืมแค่คิดจะย้ายออก
แค่แช่คิดนะแล้วก็รถมาทำถนนนี่
อืม
สิบกว่าคันนี่ ไม่มาคารวะนี่ ไปไม่ได้ไม่ติดสักคันเลย
อืมสตาร์ทไม่ติดเลย
สตาร์ทไม่ติดเลย
อืมต้องขอขออนุญาตก่อนขอเข้ามากันก่อนมีครั้งหนึ่งที่จะมีการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่เลยเพราะว่าจะต้องมีการตัดถนนผ่านให้ได้แล้วชาวบ้าน
ขอ ขออนุญาตก่อน
ก็ลงมติกันเสียงแตกเป็นสองฝั่งครับฝั่งหนึ่งห้ามย้าย
ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง จะย้ายจนถึงขั้นมีคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยนะครับท้าทาย
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ อ่า
อาจจะ ผมไม่แน่ใจข้อมูลจะตรงกันไหมใช้เท้า ชี้ไปที่ศาลท้าทายเร็วจะต้องย้ายให้ได้สุดท้าย เขาแค่เดินออกจากศาลไปนิดนึงเกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อชน
ครับ
เป็นแบบนั้นไหมครับ
ครับครับถูกต้องถูกต้อง
ก็เป็นการยืนยันว่าเป็นเป็นตามในข่าวข้อมูลที่ผมหามา
ครับครับ ถูกต้อง
และเพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาเกี่ยวกับเสาหลักบ้านอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็ถือเป็นความโชคดีของทางรายการที่ได้คนเฒ่าคนแก่ประจำหมู่บ้านผู้บันทึกและเก็บเรื่องราวในอดีตอาถรรพ์ศาลกลางถนนแห่งนี้จะเป็นไปอย่างที่ร่ำลือกันหรือเปล่าไปหาคำตอบกันครับ
ศาลอยู่กลางถนนตรงนี้ครับไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้าย
ใช่
ความเชื่อตรงนี้เกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้วครับ
มานานแล้ว เพราะว่าบ้านของเรานี่ตั้งมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม อืม
ปู่ย่าตายายได้ฝังหลักก็เรียกว่าหลักบ้าน
อืม
ฝังเอาไว้เพื่อรักษาหมู่บ้าน
ครับ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการ มาสร้างถนนใหม่ แต่ก่อนนั้นเป็นทางเกวียน ทางล้อธรรมดา ต่อมาก็เลยมีโครงการก็มาทำถนน ทั้งรถเกตรถบดรถลากดินรถสิบล้ออะไรต่างๆเข้ามาทำถนนตรงนี้ แล้วเขาก็เลยมาขอ ขอย้ายหลัก ย้ายหลักบ้านออกไปไว้ตรงข้างๆ ก็เลยลงมติกัน ในที่ประชุมของหมู่บ้าน บางคนก็คัดค้านบางคนก็เห็นด้วย ทีนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาวันหนึ่งรถเก้าคันสิบคันติดเครื่องไม่ได้ไม่ติดสักคันเลยทั้งรถบดรถลากรถอะไรต่างๆก็ได้มาขอคารวะก่อน
อืม
นะครับรถค่อยติดได้ คนที่เห็นด้วยในการย้ายคืออยากให้เอาออกนี้เนี่ย
อืม
ก็ได้ไปรับอุบัติเหตุ
ก็มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นรถ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
รถสิบล้อ ชนรถมอเตอร์ไซค์
โอ้โฮ
ขาหัก
อืม
นะครับขาหักแต่ยังไม่ตายนะครับก็ได้มาขอคารวะ
อืม
ต่อมาก็เลย ตกลงกันไม่เอาออก
ครับ
ผมก็เกิดอยู่บ้านนี้บ้านพ่อแม่ผมอยู่ตรงนี้ผมก็เกิดมาก็เห็นเลยคือตอนกลางคืนเนี่ยมีมีรถ ปิกอัพ วิ่งมาจากทางโน้นล่ะ วิ่งมาแล้วไม่เห็นไม่เห็นเสา
อืม
ชนก็ออกไปเลยทั้งศาลทั้งอะไรแตกกระจายหมดทีนี้คนที่ชนแล้วก็หนี
อืม
หนีไปแต่หนีหนีไปไม่รอดไปไม่ไหวกลับคืนมาตอนเช้า
อืม กลับมา
กลับมาขอคารวะ
รับสารภาพเหรอครับ
มารับสารภาพ
อืม
มายอมรับว่าผมจะก่อสร้างให้ใหม่
อืม
ท่านกำนันก็รับให้มาสร้างแต่ก่อนเป็นเสาไม้เดี๋ยวนี้ก็เลยเป็นคอนกรีต
อืมเป็นปูน เป็นคอนกรีตไปแล้ว
คอนกรีตมามาคุมไม้
อืม
เอาไม้ไว้ข้างในนะครับไม่เอาหนีนะ
อืม
หลักศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่เอาหนี
ก็คือศาลเดิมยังคงอยู่นะครับแต่ว่านำคอนกรีตมาหุ้มไว้
ยังคงอยู่ครับ ตั้งชื่อว่าปู่พญาใหญ่
ปู่อะไรนะครับ
ปู่พญาใหญ่
ปู่พญาใหญ่ อันนี้คือชื่ออย่างเป็นทางการ
ครับผม ชื่อ ครับผม
ทำไมถึงใช้คำว่าปู่พญาใหญ่ครับ มีการ นิมิตหรือมีการฝันอะไรเห็นไหมครับ
มี มีหมอเปียหมอพราหมณ์หมอหมอฤาษีฤาษีมา
อืม ครับ
เข้าเข้าทรง
อืม
ท่านออกออกปากเองท่านเป็นปู่พญาใหญ่
อืม อืม
คือบาง บางครั้งลูกหลานเขาก็ล่วงเกิน
อืม
ประเพณีข้อห้าม
อืม ครับ
นะครับมันก็เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองขึ้นมาก็คือมีคนตายติดตายติดต่อกันหกศพเจ็ดศพ
เคยมีคนตายติดต่อกัน
เคยมีครับ ไม่ป่วยก็ตาย
อืม อืม
ป่วยตายก็มี
อืม หกถึงเจ็ด ศพ
ครับผม
ไม่ใช่น้อย ๆ นะครับหมายถึงต่อกันเลย
ไม่ใช่น้อย ครับผม
นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องกันเป็นจำนวนหลายศพหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยมีการ การรื้อรื้อกฎเหล็ก
อืม
ข้อห้าม
ครับ กฎนั้นคืออะไรครับ
ข้อห้ามต่างๆกฎข้อห้ามก็คือหนึ่งนำห้ามนำคนตายเข้าบ้านคือนำผีเข้าบ้าน
อืม อืม
อันที่สองก็คือห้ามทำงานในวันเวลาวันศีล
อืม
วันพระใหญ่ข้อที่สามก็คือ ห้ามเผาถ่านในเขตบ้าน
อืม
ห้ามเผาถ่านครับผม
เผาถ่านนี่คือ ถ่านที่มาจากฟืนและพวกนี้ห้ามโดยเด็ดขาด
ฟืน ฟืนครับห้ามเผาในเขตบ้านข้อที่สี่ก็คือห้ามฆ่าสัตว์
อืม
สัตว์ในหมู่บ้าน
ฆ่าสัตว์ในหมู่บ้านไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายข้อที่ห้าก็คือ ห้ามทำงานในบ้าน
บ้านทำ
อืม
ข้อที่หกก็คือห้าม ห้ามยิงปืน
ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นกฎเหล็กที่กำหนดมาเลยในหมู่บ้าน
คนเหล็กคนเล็กคนเล็กสิบข้อ
ฝ่าฝืนไม่ได้
ว่า ตกลงร่วมกันห้ามทำเด็ดขาดมิเช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุที่ไม่ดีตามมาแล้วสิ่งที่
ครับตกลงแล้วกัน อ่า
เรียกได้ว่ามาขอแล้วบางคนอาจจะบนบานศาลกล่าวไว้แล้วครับต้องเอาอะไรมาถวายท่านครับ
ครับ ครับ ก็มีการเลี้ยงไก่ตัวเหล้าไหไก่ตัวแล้วแต่เราจะบนบางทีก็บนว่า
อืม อืม อ
จะให้หัวหืมูอย่างนี้ก็เอาหัวหมูมา
ม ก็ ก็แล้วแต่สิ่งที่บนบานศาลกล่าวไปไม่ได้มีการกำหนดอะไรแบบนั้น
ครับผม ครับ แต่แต่ที่แน่ๆก็คือเหล้าไหไก่ตัว
ทำไมถึงต้องเลือกเป็นวันพุธในการที่มาขอมามาสักการะมาไหว้ครับ
มันเป็น มันเป็นการ เลี้ยง เลี้ยงเจ้าเลี้ยงผีเขาจะกำหนดเอาวันพุธ
อืม วันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับขอบคุณพ่อพามแล้วก็พ่อจำมากเลยครับที่ทำให้ผมคลี่คลายความสงสัยนะครับแล้วก็ได้คำตอบว่าทำไมศาลกลางบ้านต้องตั้งอยู่กลางถนน
ครับ
แบบนี้ครับ
ย้ายไม่ได้
คุณ ห้ามย้ายเด็ดขาดนะครับ
<laughs> ห้ามย้ายเด็ดขาดแล้ว
มิฉะนั้นจะมีอันเป็นไป
ครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับกำนันทองสาเรียกได้ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนะครับ ต้องถามกำนันทองสาก่อนว่าการที่ศาลมาตั้งอยู่บริเวณนี้ได้มันเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่ครับ
บ้านปกติแล้ว บ้านน้องกรุงจะไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้
อืม
ตั้งอยู่ห่างจาก ที่นี่ไปประมาณสามกิโล
ครับ
นะฮะการแพทย์มันไม่เจริญเนาะ
อืม
มีคนล้มตายจำนวนมาก คนแก่ก็พากันย้ายมาที่มาเลือกตั้งที่ทำเลที่มีหนองน้ำด้านหน้านะฮะที่ทางเข้าหมู่บ้านจะมีหนองน้ำแล้วก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะมานั่งนั่งดูว่าพื้นที่นี้เป็นสมควรที่จะตั้งหมู่บ้านไหมพระคุณเจ้าทักท้วงว่าพื้นที่นี้เหมือนโคอุสุภราช
อืม
พาหะของพาหนะของท้าวอิศวรสมัย
อืม
นะฮะ ที่เป็นโคถ้าตั้งหลักกลางบ้านด้านหน้าวัวเขาขวิดเขาโคเนี่ยจะขวิดเสาได้จะทำให้ลูกหลานเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง
อืม
เลยมาตั้งที่ซี่โครงเนี่ยบริเวณซี่โครงของวัวตรงนี้
ครับ อ๋ออ๋อนี่คือถ้าถ้าเปรียบแล้วก็คือตรงนี้จะตรงกับซี่โครงของวัว
ซี่โครง ครับเขาวัวขวิดไม่ถึง
อืม อ๋อขวิดไม่ถึง
ครับตรงนี้ก็เป็นตั้งที่ศาลถนนเส้นนี้ก็เช่นกันนะฮะหลังจากที่พระคุณเจ้าแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
มาตั้งแล้วนะฮะท่านก็ตั้งหลักกลางบ้านกลางถนนเลย
อืม
ถนนเส้นนี้ก็ผมมาอยู่ก็เป็นถนนดินทราย
อ๋อยังไม่ได้เป็นเป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับยังไม่ได้เป็นถนนดำแบบนี้เลยยังไม่ได้ลาดยาง
ครับ ยังยังครับยัง ครับ ลึก ความลึกเพราะว่าเป็นถนนแล้วก็มีน้ำเซาะเซาะเซาะแล้วก็
อืม
บ้านเรือนจะสูงกว่าถนนหลักเนี่ยไม่ยอมย้ายนะอยู่ตรงเดิม
ก็ยังอยู่ตรงที่เดิมตั้งแต่
ที่ตรงเดิมครับ
ตั้งแต่เดิมมา
ครับ
อนาคตหากมีแผนที่จะย้ายศาลหลักบ้านออกไปอีก คิดว่าคนในหมู่บ้านเขาจะยอมกันไหมครับ
คงไม่กล้ามีใครกล้าหรอกครับ
อืม อืม
เพราะว่าต่อไปนี่อย่างที่ผมทำแผนเองส่วนมากก็จะทำเป็นโดมคุมแล้ว
อ๋อในอนาคตจะเป็นโดมคุมไปเลยอืม
ถนนเส้นนี้ ครับ ครับเป็นโดมคนเลยเวลาจัดกิจกรรมต่างๆคนจะได้อยู่ภายในใต้โดมแล้วก็
อืม แต่ถึง
จัดกิจกรรมครับ
ถึงอะไรจะเปลี่ยนไปศาลก็จะต้องตั้งอยู่ตรงนี้
ครับผม
ถามในด้านความเชื่อกำนันมีความเชื่ออย่างไรเกี่ยวกับศาลกลางบ้านครับในเรื่องที่เกิดขึ้น
ความปลูกฝังจากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูกนะนะครับผมในนามรุ่นลูกก็เองก็ดีนะฮะก็ยังเชื่อ
อืม อืม
เชื่อเป็นบางส่วนแต่จะ
อืม
งมงายก็ไม่ได้นะฮะถ้าไม่เชื่อก็ไม่ใช่ก็ต้องมีการเชื่อเป็นบางส่วนบ้าง
ครับ อืม อืมกำนันฝากหน่อยแล้วกันครับ
นะฮะ
ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ถ้าอยากจะมาสักการะศาลกลางบ้านสามารถมาได้ไหมครับ
มาได้ตลอดครับเพราะว่าอย่างกรณีของคนชลบุรีนะฮะที่เขาฝัน
อืม อืม อืม
เขาไม่เคยมานะครับตรงนี้เขาฝันแล้วเขาก็มามาถูกต้องเลยมาตรงนี้
ครับ อืม
แล้วก็ขอขอหวยถูกหวยด้วย
มีคนถูกหวยกับศาลกลางบ้านด้วยแต่อยู่ชลบุรีนะครับ
ครับตรงนี้ ชลบุรีนะครับเขาเขาไม่เคยมาเขามา
โอ้โฮ อืม
ตรงเป๊ะเลยมาตรงที่
มาจากความฝัน
มาจากความฝันนี่ถ้าไม่เชื่อก็
อืม
ก็ยังเชื่ออยู่นะ
อืม ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องราวอาถรรพ์สิ่งลี้ลับอย่างเดียวนะครับมีเรื่องราวของโชคลาภด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการนะครับ แล้วก็อยากเดินทางมาที่ศาลกลางบ้าน ที่บ้านหนองกุงนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้เลย วันนี้ขอบคุณกำนันมากเลยนะครับ
ครับผม
ที่มาให้ข้อมูลกับเรา ขอบคุณครับ
ครับ
หากจะบอกว่าความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนั้นมีความแตกต่างกัน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ศาลมาตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้ นั่นก็เพราะความเชื่อนี้อยู่กับบ้านหนองกุงมาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งแม้ในอดีตที่ผ่านมาจะเคยมีความพยายามย้ายศาลเพื่อความสะดวกและความปลอดภัย แต่ความเชื่อนั้นก็คือความเชื่ออันปรากฏเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆให้เห็นอยู่มากมาย กระทั่งวันเวลาหมุนเปลี่ยนมาจนถึงปัจจุบัน ศาลแห่งนี้ก็ยังตั้งตระหง่านอยู่กลางถนน และคงตั้งอยู่ณสถานที่แห่งนี้สืบไป